มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สววันชัย ทำนายหลังเศรษฐาเป็นนายกคนใหม่ มีเรื่องพลิก สวโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนสิริบอกว่าเศรษฐามาราหูไป เศรษฐานายกคนใหม่มาแล้วจะด้วยอิทธิพลของราหูที่ทับดวงเมืองอยู่ และกำลังจะย้ายออกในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้อาจจะมีอะไรขลุกขลักยึกยักอยู่บ้าง แต่ก็จะเรียบร้อยลงตัวอีกไม่นานนัก ทนอีกนิดนึง รออีกหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง ด้วยบารมีแห่งดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนอริจากศัตรูจะกลายเป็นมิตร ร่วมจิตร่วมใจไปด้วยกัน ประเทศมีนายกคนใหม่ รัฐบาลใหม่และฝ่ายค้านใหม่ ความศิวิไลซ์แห่งประเทศจะบังเกิด ที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น ที่ไม่เคยเป็นจะได้เป็น ที่ไม่เคยมีจะได้มี ความสามัคคีปรองดองจะเกิดขึ้น ความขัดแย้งจะไม่มีอีกต่อไป ไพร่ฟ้าหน้าใสคนไทยเป็นสุข นายกเศรษฐามาราหูไป สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นปฐมบทแห่งรัฐบาลใหม่ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งชีวิตจิตใจ เศรษฐกิจสังคมและการเมืองจะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆ มหัศจรรย์พันลึก บรรจงลงตัวพอดีด้วยเหตุนี้ วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน จึงจะสวดนพเคราะห์เจริญพระพุทธมนต์เป็นมิ่งขวัญ แห่งมงคลชัยกับคนไทยทั้งประเทศ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา สมัยรัชกาลที่หนึ่ง แม่ทัพนายกองเมื่อออกศึกสงครามจะมาอธิษฐานจิตต่อหน้าหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชค วัดไก่เตี้ย รบทุกครั้งชนะทุกครั้ง สำริดดังจิตปรารถนา นายกเศรษฐาน่าจะเริ่มต้นแห่งความสำริดด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน ณ วัดไก่เตี้ยนะครับ สววันชัยทำนายหลังเศรษฐาเป็นนายกคนใหม่มีเรื่องพลิก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ